ส่วนการตรวจสอบกระแสข่าวที่ว่าข้าวในสต็อกของรัฐบาลนั้นหายไปเกือบ
ค่ะ
3 ล้านตันเนี่ยนะคะ ทางด้านองค์การคลังสินค้า ก็ได้มีการตั้งคณะทำงานทบทวนตัวเลขสต็อกข้าวใหม่ หลังจากที่คณะอนุกรรมการปิดบัญชีสินค้าเกษตรระบุนะคะว่าข้าวในสต็อกนั้นหายไปเกือบ 3 ล้านตันทีเดียวค่ะ โดยนายชนุชปกรณ์วงศรีนินนะคะผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้าหรือว่าอคสก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีข้าวหายไปจากสต็อกรัฐบาลตามที่เป็นข่าว แต่เพื่อความชัดเจนจึงได้มีการตั้งคณะทำงาน ทบทวนตัวเลขสต็อกข้าวใหม่อีกครั้ง เพื่อทบทวนข้อมูลทั้งหมด โดยคณะทำงานชุดดังกล่าวค่ะเป็นผู้ที่ทราบข้อมูล และดำเนินการตรวจสอบสต็อกข้าวมาตลอดในช่วง 8-9 เดือนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้นะคะอคส.ได้เคยชี้แจงข้อมูลไปแล้วว่าข้าวจำนวน 2,970,000 ตันไม่ได้หายไป แต่ว่าเป็นข้าวที่อยู่ระหว่างรอคิวสีแปรรูปแล้วก็ส่งมอบ โดยได้มีการตั้งคณะทำงานค่ะลงไปตรวจสอบแล้วก็ยืนยันข้อมูลแล้ว อย่างไรก็ตามค่ะองค์การคลังสินค้าก็จะทำการเสนอปลัดกระทรวงพาณิชย์ให้ตัดสินใจว่าจะให้อคส.หรือว่ากรมการค้าภายในเป็นผู้ชี้แจงข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดในเรื่องนี้